มาจะเล่าสำนาวาบาลีจะถัดเอาตอนมัดสี อยู่ในไพรสารพระนางสันโดษเดินดงกันดานแสวงหาเผือกมัน ผลไม้เอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวนางไม่กลัวมีภัยทุกวันมาให้ ชาลีกันหาพระเวสสันดรพระพัฒนาสดาเธอจะคอยท่า เลหาคอยทางอยู่มาวันหนึ่ง พระนางอนาถเห็นผิดประหลาดแต่ก่อนมาหลังทิศเหนือทิศใต้ผลไม้ ต่างๆวันนี้เกิดลางไม่มีผลเลย
ต้นไม้ต้นเก่าทั้งเขาวงกฏวันนี้ต้องอดนะแล้วมัดสีเอ้ยหายากเหลือเกินมีกรรมนมาเกยกับวัดเทเวยจะดีดอกว่ามองหน้ามองหลังละหลังละลาเดินเลียบภูผาไม่เห็นลูกผัวอยู่กลางรันตัวสั่น รัวนึกสงสารตัวแล้วหัวใจตันมาถึงตอนนี้จะพันลนาสามองค์เทวาอยู่บนสวรรค์เล็งเห็นประโยชน์พระโพธิญาณผุดในสันดานพระเวสสันดรพระไทยเธอมุ่งสร้างบารมีกันหาชาลีทั้งสองพระลอนซึ่งองค์สมเด็จนะพระเวสสันดรเธอจะทานพรบำเพ็ญเพิ่มพูนสามองค์เทวาปรึกษากันไว้ต้องจำแรงกายไปตามสกุลสององค์เป็นเสือราบพนาศูนย์องค์หนึ่งดรุลเป็นสิงหรา
คำรนมรำร้องเกิดกองคีรีประจวบมัดสีก็เดินหาบเสอซามาพบสัตว์ร้ายนางก็ไม่รอลาวางหาบและวันทาน ร้องขอหน ทางเมื่อไม่โปรด จะโกรธนักก็ตามมัดสีฟังความ แล้วน้ำตาไหล คิดถึงลูกรักก็จำต้องหัก อะไร รีบลุกออกไป หาสองกุมารชาลีลูกแม่ นะแม่ เลหาหรือว่าเลหายเจ้ากันหาก็หรือว่าเจ้า มาตายจะทำฉันใดอยู่ในดง กันดารโอ้ลูกรัก เจ้ามาหัก ใจลาง หรือว่าสัตว์ป่า มันมาหักหานมันมา ทำร้ายให้เจ้าวายปราณ ให้เจ้าวายปราณโอ้เจ้าดวงสุริยัน ของแม่นี่เอ๋ยนี่กว่าดึกนะนี่กว่าเดินมันจะข้ามคืนเสียแล้วลูกเอ๋ยยังไม่เห็นหน้า กันหาชาลีเลยโอ้โอ้ ลูกเอ๋ย แม่จวนจาก บ้าน ลาย งอ เจ้าดวงสุริยันจันทรทั้งคู่ ของแม่เอ๋ย แม่ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะหนีพระมารดาไปสู่ป่าพระราใดไม่รู้ ที่ หรือเจ้าข้ามนาทีทะเลวนหิมเวทประเทศแดน ใด หากแม่รู้แจ้งประจักษ์ใจแม่จะติดตามเจ้าไปจนสุดนะกำลังแรงควร จะ สงสารเอ่ยด้วยนางแก้วกัลยาณีน้อมพระเกสีลงทุนความหวังจะติดตามพระลูกรัก ทั้งสอง รา นางกราบถวายบังคมลาแล้วลุกเลื่อนขยื่นยกพระบาทบทจรเยื่องยางพระกายนางให้เสียวสั่นหวั่นไหวไปทั้งองค์ดุจชายทงอันตอง กำลังแรงลมอยู่ริว ริวสิ้นแรงโรยเธอโหยหิว ระทวยสวงพระสอเธองุบงวงดวงพระพักผิดเผือดไม่แปลผันจะทูลสั่งก็ยังมีทันที่ว่า จะทูลเลยตรัสว่าพระคุณในเจ้าเอ๋ยได้ คำเดียวเท่านั้น ก็หายเสียงเอียงพระกายบายสรู เพศ พระเนตรหลับหาพระโอษฐ์ลงทัน ที วิสัญญีหุตวาพระนางก็ ถึงซึ่งวิสัญญีสลบลงตรงหน้าชานปานพระหนึ่ง ว่าชาติทองอันต้องสายสุนีฟาดขาดระเน น แล้วล้มลงตรงหน้าศาลาวัดจันทึกนั้น แล เนี่ยใครนำมากันอยู่ ให้นำมากันอยู่อายุ เลนาญาติเอ๋ยยืนยืน อย่าได้ขาดอย่าได้แค้นทั้งเงินแสนเงินหมื่นทั้งลูกสาวลูกหนุ่มให้อยู่ชุ่มอยู่เย็นเนอ อย่าได้พ้นได้เพื่อนนับเดือนให้ได้ปีให้อยู่สนุกสุขขีเจ็บป่วยอย่าได้เป็น ป่วยอย่าได้เป็นโยมลุงโยมป้าแล้วอย่านำกันได้บ้า ได้เปยป่วยเล็บเจ็บไข้เนโยมดื้อกินข้าวได้หลายๆอย่าเจ็บคอทางหลังอย่าคดอย่าคดอย่างงออย่าเจ็บแข้งอย่าเจ็บขา ให้โยมมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุก สบายหน้า อีงวดนี้ให้นำกันถูกรางวัลที่หนึ่งจากคนละใบ เนอ
เนยนำกันถูกรางวัลละที่หนึ่งและนาอยู่มือ งเอ่ย จะคนละใบเนื้อ จะซื้อตัวไหนก็โทรไปบอกฉันเบิ่งเนื้อคุณโยมเนื้อ ถูกทุกคนเรื่อยทั้งคนลาอีกคนเดิง อ่อนอีกคนเนือง ให้มีโชคมีชัยมีไหวมีชาหญิงชายชาวประชามีชั้นมีเชิงรื่นเริงมีชื่อมันนังหูกเอกชัก มีเช่นทั้งหนุ่มเฒ่าสาวเก่พ่อเมที่มานั่งให้สุขขีมีกระตังไหลมาลังมานา อย่ามีทุกทุกยากยากในโยมปู่ปู่และยายาถ้ามีเงินก็อย่าให้เขายืมมันทวงเอายากไม่เนื้อเย็น เย็น
ถ้ามีเงินนาก็อย่าให้ เขายืมมันยึดทวงเอายาก เอ้ยแม่เนื้อเลนาญาติเอ้ย นี่เย็นเย็นเนอ เองก็เก็บเอาไว้ เออจะได้เอาไว้ใช้กว่ายามทุกยามเข็นฉันไม่พูดยกยกไปเลยเนอโยโย ยอยอ
ได้
ฟังนานๆมันจะเหนื่อยนะโยมหนาเหมือนเพลงท่านิยมนวลมันพอสมาพาควรก็เอาเถอะโนโยมโน เถอะโนโยมโนเนอพี่น้องมานั่งเดี๋ยวจะเป็นโยมมอล โยมโนมไม่ขืนพูดขืนเว้าคือกระเจ้าขึ้นวอมันถึงเวลามาแล้วหนอสุนทรต้องเวียนกลับคืนวัด ฉันไม่ได้อยู่ เสนอย้อนอย่างนั้นฉันลาก่อนแล้วเนยญาติให้อยู่ชุ่มกินเย็นอายุยืนยืนทุกคนเสนอ โยม
เสนอโยมนะที่มานั่งรานี่ดอกเนอนั่งโรมเนอไม่พูดเสนอเดินนี่ดอกเนอเสนอยองอา นี่มันถึงเวลาเย็นมันจำเป็นต้องลาโยมไม่รถยนต์คนสมวิ่งส่งลงเลยยองก็ต้องลาโยมเนอไม่พูดลายิง ลาเยอะฉันพูดแล้วก็ต้องเลวปันคุดเหี่ยวก็ต้องลัวนี่มันก็สองทุ่มกลัวถึงไม่ลงก็ต้องลา ก่อนจากไปคุณโยมเอ้ยฉันสั่งจะคำโยมจำมา นายโยมนามีงานคราวหน้าธรรมาสองหลังนี้อย่าให้ใครมานั่งของฉันอยู่ มเนื้อ
ฝ่ายอินองค์นักก็ทรงแจ้งเหตุกลัวจะเกิดอาเพศในพลาบในภายภาคหน้าแปลงกายมาขอ องค์พระชายาเวสสันตรานาก็ทรงยินยอมฝ่ายเท่าชราพาสองกุมารผ่านคันธรรมสถาน ของทูลกระหม่อมนาทหารก็กู วิ่งสู่ล้อมทหารนะก็กู วิ่งสู่ล้อมจับตะเท่าหลังงอมเฝ้าเจ้ากรุงสนชัย
ชาวไทยสอบถามเนื้อความทวนที่จึงเบิกเงินนี้เอามาถอนไทยชาลีกันหากลับมาเป็นไทยจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้เท่าชราเอาเงินเอาทองของกินมาแจกชูชกกินแหลกถ้าแตกดังว่าทั้งเงินทั้งทองพี่น้องไม่มาองค์พระราชาเก็บเข้าวังใน
แล้วจัดนักขบวนรับพระเวสสันดรทั้งสองบังอ่อนกันหาชาลีไซพระพุทธนะเสด็จพระเจ้ากรุงสนชัยเสด็จออกไป รับพระเวสสันดรทั้งหก กษัตริย์นะที่ทรงพลัดพรากพอถึงสำนักเศร้าสวงสะท้อนสลบ สไลด์ก็อยู่ในดงดอนทำให้เดือดร้อนถึงเท้าอินทราบันดาลลมโยกเป็นฝนโบกขอรพัดนะทั้งหก กษัตริย์ก็ฟื้นขึ้นมาจึงชวนกันกลับ กรุงพาราปกครองไพรฟ้า จนสิ้นพระชนเวสสันตรามหาทานธรรมเพียรพยายาม กระทำนากุศล ทั้งหมดสิบชาติเบื้องบาทอยู่บนกำเนิดอีกคนนะ คือองค์พระศาสดา